สวัสดีครับ FC YouTube ช่องอ๋องเมืองพลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็มาอัปเดตข่าวสารของท่านแม่ทัพชาลีด้อมอากาศเหมือนเดิมนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็เขาเรียกว่าเป็นคลิปสนุกๆแล้วกันนะครับแล้วก็เป็นคลิปซึ้งภายในตัวนะครับ เพราะว่าพี่ขุนเดชเนี่ยถึงกับได้พักหน้าจอโทรศัพท์ตั้งค่าพักหน้าจอโทรศัพท์เป็นรูปตัวเองกับรูปท่านแม่ทัพชาลีนะครับ บอกว่ารักพี่ชายคนนี้มากๆนะครับ เป็นเพราะสาเหตุอะไรนะครับ พี่ขุนเดชทำไมถึงรักพี่ชายคนนี้มากๆนะครับ ก็ไปติดตามกันได้เลยครับ ไปเลยครับ
ผมกับชาลีเป็นพี่เป็นน้องกัน ผมจะเอาอะไรให้พวกคุณดูนะ นี่ไง ในมือถือของผม คุณเห็นไหมรูปพักหน้าจอเนี่ย เป็นรูปของผมกับชาลี พี่ชายของผมเองทำไมผมถึงใช้รูปพักหน้าจอเป็นพี่ชาลีงั้นเหรอ ก็เพราะว่า พี่เขาอ่ะเป็นอะไรที่ Amazing มากเลยอ่ะผมไม่เคยเจอใครที่มหัศจรรย์เท่า พี่ชายของผมคนนี้ มันเป็นอะไรที่อธิบายไม่ได้อะเข้าใจไหม ขอบคุณสำหรับหมีนะครับ ชาลีเขาเป็นบุคคลที่มหัศจรรย์มาก เขาเป็นคน ให้โอกาสผมอ่ะ ให้โอกาสยังไงงั้นเหรอ โอ้พูดแล้วจะร้องไห้โอ้ไม่อยากจะพูดเลยอ่ะ เมื่อก่อนเนี่ย ผมไม่มีใครรู้จักเลยอ่ะพอได้มาเจอชาลีเนี่ย ทั่วโลกมารักผมเยอะแยะไปหมดเลย เอ้ยขอบคุณครับชาลี ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณพี่ชายของผม และก็ขอบคุณคนไทยด้วย ขอบคุณจริง ๆนะครับ ผมจะไม่ลืมเลย ขอบคุณขอบคุณ โอ้ย ไม่รู้จะขอบคุณยังไงนี่ พี่ชายของผมอยู่ข้างหลังนี่ ตั้งแต่ผมเริ่มดังเพราะชาลีขึ้นมาเนี่ยคนมาติดตามเยอะแยะมากมายรวมทั้งดอกกุหลาบด้วย จะสู้ต่อไป เพราะว่าชาลีบอกให้ผมสู้ I love you นะชาลี ขอบคุณครับ ผมกลับอเมริกาไปชาลีก็โทรหาผมด้วยล่ะ อย่าลืมนะ อย่าลืม ได้เลยได้เลย จะโทรหาทุกวันเลย ดีไหมโทรหาทุกวันเลยก็ดีนะ เรามาร้องเพลงนี้กันดีกว่า
FC น่ารักเฮียๆเลย ใครจะทนไว้ ใครจะทนไว้ใจอะไร FC น่ารักเฮียๆเลย ใครจะทนไว้ ใครก็ทนไว้ทนกันไป ว้าว สุดๆ <laughs> ไม่ไหว
กลับมาร่างทองดีกว่า ขอบคุณครับขอบคุณ ไว้เจอกันใหม่นะ Nice to meet you See you next time คราวหน้าเจอกันใหม่นะ พี่ชาลี แต่ก่อนจะไปขอออกกำลังกายที่บ้านพี่ชาลีนิดนึงนะครับ อยากรู้ว่าตอนนี้หุ่นดีเพราะว่ายังไงนะครับผมขอเล่นอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับผมที่บ้านมีอะไรน่าเล่นเยอะแยะเลยนะครับโอ้ขอถ่ายรูปคู่ด้วยนะ โอเค ผมจะจดจำพี่ที่แสนดีคนนี้ไว้ตลอดไปนะครับ อย่าลืมโทรหากันล่ะนะพี่ชาลีนะ เข้าใจไหม เข้าใจเข้าใจ ที่บ้านพี่มีรถคันเล็กกระจิ๋วหลิวเดียว ขอขี่สักแป๊บหนึ่งขอวนสักรอบหนึ่งได้ไหม จัดไปน้อง เนี่ยออกกำลังกายแบบพี่คงจะ หุ่นดีเหมือนพี่ชาลีแน่ๆ ตอนนี้รู้สึกว่าพี่กล้ามจะลีนใช่ไหมครับ เนี่ยผม พักหน้าจอไว้เป็นรูปพี่เวลาคิดถึงจะได้เอาขึ้นมาดู ขอบคุณพี่ที่ทำให้มีวันนี้นะ รักพี่ชาลีมากนะ ตั้งรูปคู่ไว้หน้าจอโทรศัพท์ไว้ตลอดเลยนะครับผม เผื่อจะได้คิดถึงกัน แล้วก็พี่เป็นคนที่ให้โอกาสผม ผมจะไม่ลืมพระคุณพี่เลย เนี่ยครับ FC บางคนหรือใครหลายๆคนบอกว่า ผมเวอร์เกินไปหรือเปล่า ที่ตั้งพักหน้าจอเป็นรูปพี่ชาลีกับผม เป็นพี่น้องกันหรือเปล่า หรือว่าอะไรยังไง ไม่ใช่พี่น้องกันแท้ๆนะครับ แต่ก็เหมือนพี่น้องกันจริงๆ เพราะว่าอะไร เพราะว่าพี่ชาลีเนี่ย เป็นคนให้โอกาสผมนะครับ ถ้าเกิดพี่ชาลีไม่ให้โอกาสเนี่ย ประชาชนหรือ FC ทั่วไปคงไม่รู้จักผมเยอะแยะมากมาย ผมคงจะแจ้งเกิดไม่ได้อะ คิดว่าถ้าเกิด ไม่ได้มีพี่ชาลีเข้ามา support ผมคงจะแย่แน่ๆ เอ๊ะผมได้ยินเสียงกลมาจากไหน พี่ก็ยังไม่ได้หลับนี่นา น่าจะเป็น เจ้าที่อยู่ตรงขาของนายอ่ะ มันเป็นหมาแต่มันชื่อหมี ฮะ Amazing มากๆ หมีกล เอ้ย ไม่ใช่ หมาแต่ชื่อหมีกล <laughs>
ก่อนไปนะครับ ล่าสุดนะครับ ขุนเดชนะครับผมก็ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณพี่ชาลีที่ทำให้มีวันนี้นะครับ ขุนเดชน่ารักมากๆนะครับ ผมขอบคุณพี่ชายแล้วก็รักพี่ชายคนนี้มากนะครับ ถึงขนาด ร้องไห้เลยทีเดียว เพราะว่าถ้าเกิดไม่ได้รู้จักกับชาลีเขาก็คงจะแจ้งเกิดไม่ได้ คนจะไม่ได้รู้จักเขาเยอะแยะมากมายนะครับผมแล้วก็เขาคงจะไม่มีโอกาสวันนี้นะครับ ที่เขาเรียกว่าดังในโลกออนไลน์ในวันนี้นะครับผม พี่ขุนเดชมารอบนี้นะครับ ก็เหมือนกับว่าหรือว่าจะมีการทำเพลง ให้พวกเราฟังหรือเปล่านะครับผมเพราะว่ามีพี่เวสป้านะครับ มีพี่สเตอร์ นะครับผมมาด้วยนะครับผม รอติดตามกันต่อไปนะครับผม ก็คือ มาที่บ้านชาลีพร้อมๆกันนะครับ มีขุนเดชมีชาลี มีพี่เวสป้า มีวงสเตอร์ใช่ไหมครับผม ก็มาที่บ้านชาลีหรือว่าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์แฟนเพลงหรือเปล่า หรือแฟนๆด้อมอากาศด้อมชาลีหรือเปล่านะครับผมก็ไม่แน่เหมือนกันรอติดตามตอนต่อไปเนาะเพราะว่าอยู่ดีๆเนี่ย พี่ขุนเดชเขาก็บินมานะบินมาหาชาลีที่เมืองไทยเลยเพราะว่าพี่ขุนเดชเนี่ย ร้องเพลงเก่งนะครับแรปเก่งนะเป็นแรปเปอร์นะครับเป็นแรปเปอร์ อาจจะมีการร่วมงาน featuring อะไรกันหรือเปล่านะครับต้องรอดูเนี่ยครับในรูปก็จะมีพี่เวสป้าใช่ไหมครับวงสเตอร์เนาะนะครับผมแล้วก็แน็กนะครับผมแล้วก็มีพี่ขุนเดชนะครับผมเราต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับว่าจะยังไงนะครับอาจจะมีเซอร์ไพรส์เร็วๆนี้นะครับรอดูนะครับให้กำลังใจ แม่ทัพชาลีแห่งคูบอลของเรานั่นเองนะครับรับชมคลิปจบแล้วนะครับมีความรู้สึกยังไงบ้างครับผมว่าพี่ขุนเดชนะครับมีความจริงใจเนาะดูจากปฏิกิริยาเนี่ยมีความจริงใจนะครับผม คนภาคตะวันตกหรือชาวต่างชาติเนี่ยคนตะวันตกเนาะเขาเรียกคนตะวันตกนะครับก็คือ ถ้าเกิดรักใครก็คือรักจริงนะครับรักใครก็คือรักจริง แต่ถ้าเกิดยังไม่รักเนี่ยก็จะเป็นอีกแบบนึงแต่ถ้าเกิดได้รักใครแล้วคือรักจริงจะทุ่มเททุกอย่างนะครับจากที่ผมเคยสัมผัส ฝรั่งมาแล้วกันนะครับผมก็จะประมาณนั้นนะครับพี่ขุนเดชเนี่ยก็ได้ ซึ้งน้ำใจที่ท่านแม่ทัพมอบให้กันเนี่ยที่ท่านแม่ทัพชาลีของเราใช่ไหมครับได้เข้าไปในช่องนะครับในช่องต่อของพี่ขุนเดชนะครับแล้วก็ พา FC แห่เข้าไป ช่วยให้กำลังใจไปดันช่องเขาเรียกว่าไปดันช่องเนาะแล้วก็ไปเปย์ของขวัญนะครับผมแล้วก็ ก่อนที่พี่ชาลีของเราจะไปเนี่ยท่านแม่ทัพของเราเนี่ยจะไปก็คือ ได้ส่องดูก่อนนะครับท่านแม่ทัพของเราเป็นคนมีการวางแผนเนาะก็ได้ส่องช่องนั้นช่องนี้ช่องไหนน่าให้กำลังใจบ้างนะครับช่องไหนน่าดันบ้างก็จะเข้าไปส่องก่อนแล้วก็จะเข้าไปให้กำลังใจทีหลังนะครับจากที่ผมสังเกตดูนะครับ จาก ที่เป็นเขาเรียกว่าเป็น FC ของชาลีมานะครับชาลีจะเข้าไปส่องก่อนแล้วก็จะพา FC เนี่ยเข้าไปถล่มทีเดียวเลยนะครับเข้าไปกดติดตามเข้าไปให้ของขวัญนะครับผม นี่แหละครับเหล่านี้แหละครับจึงทำให้พี่ขุนเดชนะครับซึ่งน้ำใจมากจากตอนแรกๆเนี่ยมีคนดูน้อยๆนะครับตอนนี้นะครับมีคนเป็นของขวัญให้เยอะคนดูเยอะแล้วก็คนติดตามเยอะขึ้นมานะครับกลายเป็นคนดังในโซเชียลขึ้นมาก็เพราะท่านแม่ทัพชาลีนั่นเองนะครับก็เลยขอบคุณพี่ชายคนนี้มากๆถ้าเกิดไม่มีพี่ชายคนนี้ก็คงจะไม่มีโอกาสแบบนี้นะครับจะปั้นช่องให้ช่องตัวเองดังขึ้นมาก็คงจะยากนะครับเพราะว่าก็คือเป็นคนธรรมดานะครับ อยู่ดีๆก็ดังขึ้นมาช่วงค่ำคืนประมาณนี้เนาะก็คงจะซึ้งน้ำใจมากๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาอธิบายแล้วก็มาส่งสาระดีๆให้กับพ่อแม่พี่น้องประมาณนี้นะครับถ้าทุกท่านชอบคลิปนี้เห็นว่าคลิปนี้สนุกคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องอ๋องเมืองพลได้ทำคลิปดีๆต่อๆไปด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย